เส้นทางสู่แชมป์โลกเทควันโด หนทางสู่เทควันโดโอลิมปิก ติดตามเทควันโดไทยแลนด์โอเพ่นอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบสี่ ช่อง สาม เอส ดี ถ่ายทอดสด
มาเชียร์เทควันโดไทยนะครับ
สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับโค้ชเชก็บอกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเชียร์เทควันโดกันหน่อยครับ วันนี้เริ่มเปิดฉากเป็นวันแรกแล้วนะครับสำหรับเทควันโดไทยแลนด์โอเพ่นอินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพครับ วันนี้มีชิงกัน สิบ เหรียญทองด้วยกันนะครับ เส้นทางของจอมเตะไทยเราแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณปองพลสิงห์สิทธิ์ครับ รายงานจากสนามแข่งขันที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ครับ
ห้านักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยครับยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นเหรียญรางวัลในวันแรกของศึกเทควันโดไทยแลนด์อินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพ การแข่งขันคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าครับเมื่อบรรดากองเชียร์พ่อแม่ผู้ปกครองของนักกีฬาเทควันโดของไทยเข้ามาให้กำลังใจลูกหลานกันแน่นสนามส่งเสียงเชียร์กันแบบไม่มีเหน็ดเหนื่อยส่วนการแข่งขันคู่ที่เป็นไฮไลท์เรียกความสนใจในช่วงบ่ายจากผู้ชมทั้งสนามเป็นรุ่นประชาชนชายน้ำหนักไม่เกินห้าสิบสี่กิโลกรัมรอบแปดคนสุดท้ายระหว่างรามณรงค์เสวกวิหารีดีกรีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมครั้งล่าสุดพบกับวูเชียนคอกคองจอมเตะจากเวียดนามผลการแข่งขันเป็นน้องจูเนียร์รามณรงค์ไล่ทำคะแนนออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกก่อนสุดท้ายจบการแข่งขันแค่ยกที่สอง ทำคะแนนทิ้งห่างคู่ต่อสู้ไปถึง ยี่สิบต่อสอง ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างตูเจียนจูจากไต้หวันหรือพีรพัฒน์เกียรติกมลวงศ์ของไทย ส่วนจอมเตะทีมชาติไทยรายอื่นๆยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นเหรียญรางวัลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้องโก้ณัฐพลแหม่มเพชรน้องนัทณัฐวีก่อมพงศ์น้องปั๊บวิลาสินีขำศรีบุตร และน้องลิลลี่อิสรินทวีปถาวรวงศ์สำหรับแฟนกีฬาเทควันโดติดตามให้กำลังใจนักกีฬาไทยได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอส ดี ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปวุฒิพงษ์แพ่งสุภาถ่ายภาพปองพลสิงห์สิทธิ์รายงาน
ครับล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับน้องลิลลี่อิสรินทวีปถาวรวงศ์ก็ได้เหรียญทองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการแข่งขันเยาวชนหญิงน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบเก้า กิโลกรัมครับนอกจากนั้นยังมีนักเทควันโดของไทยเราเข้าชิงอีก สี่ รุ่นนะครับเดี๋ยวก็สามารถตามลุ้นกันได้นะครับช่อง สาม ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับไปกันที่เรื่องของเอเชียนบีชเกมส์กันบ้างนะครับวันนี้เราจะพาไปดูทัพนักกีฬากาบัดดี้ของไทยเรานะครับก็แน่นอนครับเป็นกาบัดดี้ชายหาดนะครับที่หมายมั่นปั้นมือจะคว้าเหรียญทองจากเอเชียนบีชเกมส์ครั้งนี้ให้ได้ครับความพร้อมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณสุภชัยจิวะอุดมทรัพย์กันครับ
กาบัดดี้ครับถือเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่มีลุ้นเหรียญทองในครั้งนี้ครับวันนี้ครับผมจะพามาดูความพร้อมและพัฒนาการของพวกเขาก่อนการแข่งขันกันครับ
กาบัดดี้ถูกบรรจุในกีฬาเอเชียนบีชเกมตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งที่ประเทศอินโดนีเซีย ขณะที่การแข่งขันครั้งนี้มีชิงชัยกันทั้งหมด สอง เหรียญทองจากประเภททีมชายและทีมหญิง ซึ่งความหวังของทัพนักกีฬาไทยอยู่ที่ทีมหญิงที่ประกาศจะขอคว้าเหรียญทองให้ได้สักครั้งหลังจาก สาม ครั้งก่อนหน้านี้ทำได้เพียงแค่เหรียญเงิน ด้านวรวิทย์รัตนเสถียรกิจผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมกาบัดดี้เผยว่าตอนนี้ทีมหญิงมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างมาก
ตอนนี้ก็ลงในเรื่องของแท็กติกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในรูปแบบของเกมที่ที่ที่โค้ชชาวอิหร่านเขาเขาเน้นเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเขาก็ได้วางแผนเพื่อจะได้รับมือกับทีมทีมเต็งอย่างอินเดียไว้
สำหรับกาบัดดี้ประเภททีมหญิงมีเพียง หก ชาติที่ส่งแข่งขันได้แก่ไทยเจ้าภาพ อินเดียแชมป์เก่าศรีลังกา บังกลาเทศ และอินโดนีเซีย ซึ่งจะแข่งขันแบบพบกันหมด ก่อนจะเอาอันดับ หนึ่งถึงสี่ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศต่อไป ส่วนความฝันของพวกเขาจะเป็นจริงหรือไม่ เราจะได้เห็นกันในเอเชียนบีชเกมอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก้องฤทธิ์รัตนโยธินถ่ายภาพ สุประชัยจิวะอุดมทรัพย์ รายงาน
มีหลายข่าวน่าสนใจติดตามในเจาะกีฬารอบวันครับ เริ่มกันที่วอลเลย์บอลชายหาดพัทยาไทยแลนด์ชาเลนเจอร์เปิดสนามวันแรกเป็นรอบคัดเลือกมีทีมไทยลงสนามสองทีมโดยยุพาภูครองพลอยและอุษาเต็นปักศรีตกรอบไปอย่างไม่น่าเชื่อพ่ายนักตบจากญี่ปุ่นสองเซตรวด สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ขณะที่อีกทีมเสารถตั้งแก้วและจันจิรากนกก็แพ้คู่ต่อสู้จากออสเตรเลียไปหนึ่งต่อสองเซตโดยในวันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันในรอบ main draw แบดมินตัน เอส ซี จี All Thailand Championship สองพันสิบสี่ ที่ศูนย์ฝึกแบดมินตันและวิทยาศาสตร์การกีฬาสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ประเภทชายคู่รอบคัดเลือกรอบสองสุภักดิ์จอมเกาะจากทีมราชพฤกษ์และอายกรทิตทัพทิมดงจากทีมสำโรงเอาชนะณัฐนันท์ตันสง่าและณภัทรชุนหจินดาจากโรงเรียนบ้านทองหยอดไปสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย การไฟฟ้าแห่งประเทศไทย และสโมสร บี ซี เทโรศาสนะเตรียมมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของสถิตมุกกระโทก อดีตนักเตะทีมชาติไทยที่เสียชีวิตด้วยโรคปอดติดเชื้อ แฟนบอลสามารถโอนเงินช่วยเหลือผ่านบัญชีธนาคารออมสิน สาขาหนองบุญมาเลขที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า แปด ชื่อบัญชีเด็กหญิงกตันทิตาเสถียรสิริบัณฑิต และเด็กหญิงกฤติตาเสถียรสิริบัณฑิต ปิดท้ายด้วยภาพน่ารักน่ารักจากการแข่งขันสุนัขเต้น International Dog Dancing ที่เมืองไฟรบวกของเยอรมัน ทั้งเจ้าของและน้องหมาก็โชว์ลีลากันอย่างน่ารัก แต่ก็มีบางตัวออกอาการเบี้ยวซะดื้อๆแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าความคันไม่เข้าใครออกใครนะครับ ส่วนผู้ชนะก็เป็นดอริสเมนส์จากสวิตเซอร์แลนด์และเจ้ายูนิพุดเดิลตัวน้อยที่ใช้ชื่อการแสดงว่า Dinner for One